สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแทนคุณว่านไทยนะครับหรือช่อง ThanChannel นะครับ วันนี้ผมมาพามาชมนะครับว่านดอกทองสายเก่านะครับเป็นดอกทองที่ผมเลี้ยงไว้ทำมวลสารนะครับถ้าเน้นทางมหาเสน่ห์นะครับครูบาอาจารย์ท่านจะบอกนะครับจะเน้นมวลสารทาง ที่เป็นว่านทางมหาเสน่ห์นะครับนั่นก็คือว่านดอกทอง นะครับดอกทองชนิดนี้เป็นดอกทองสายพันธุ์เก่าแก่โบราณอีกหนึ่งชนิด นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นมหาอุดมนะครับแต่จริงแล้วนะครับสายพันธุ์นี้นะครับขึ้น ขึ้นชื่อว่านะครับเป็นสายพันธุ์ตั้งต้นนะครับของว่านดอกทอง นะครับสมัยก่อนนี่ว่านดอกทองนะครับมักจะนะครับ พบเจอกันแบบเป็นดอกทองเขมรนะครับหรือดอกทองราคะที่เราเรียกกัน นะครับแล้วก็ ดอกทองกระเจ้านะครับที่ลักษณะคล้ายกระเจียว นะครับแต่ดอกทองสายพันธุ์นี้นะครับเป็นดอกทองของไทยนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่แตกแขนงมาจาก ต้องเรียกได้ว่าแตกแขนงมาจากมหาอุดม นะครับเนื่องจากลักษณะสายพันธุ์นี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่นะครับใช้ได้ทั้งดอกนะครับ ดอกที่นิยมนำมาแช่เป็นน้ำมันจันทร์นะครับ ที่นำไปปลุกเสกนะครับ นะครับเหล่าครูบาอาจารย์นะครับมักจะใช้สายพันธุ์นี้แหละครับนะครับตัวนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนนะครับเป็นสายพันธุ์ที่แบบนะฮะดอกของเขาจะผุดออกนะครับใต้โคนต้นนะครับต้นว่านดอกทองจริงๆเนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยมีลักษณะใหญ่โตนะครับ ถ้าเราย้อนไปดูนะครับในอดีตนะครับว่านดอกทองจริงๆนะครับแทบจะไม่มีใครนะครับเคยเห็นต้นของเขาจริงๆเลยนะครับดอกทองที่เป็นสายพันธุ์ของไทยนะครับเพราะว่าลักษณะต้นของเขานั้นไม่ค่อยโตนะครับอ่าไม่ค่อยโตแต่เต็มไปด้วยมนต์ขลังนะครับและพุทธคุณนะครับว่านดอกทองเหล่านี้นะครับ จึงถูกปิดบังนะครับจากผู้รู้จากผู้ทรงวิทยาคุณผู้มีวิชาอาคมนะครับผู้ที่เลี้ยงว่านเฉพาะทางสายเสน่ห์เขามักจะไม่เปิดเผยให้ใครรู้นะครับนี่นะฮะสายพันธุ์นี้เลยนะครับที่ผมเลี้ยงและก็นำดอกนะครับแช่น้ำมันจันทร์แล้วก็ล่อก็นะครับส่งให้นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับแต่ละแต่ละพื้นที่นะครับที่ท่านเข้ามาสั่งนะครับผมจะใช้สายพันธุ์นี้นะครับอ่าและก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือดอกทองเขมรและดอกทองราคะนะครับแต่สายพันธุ์นี้จะเป็นที่นิยมนะครับมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับสายพันธุ์เขมรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะก็เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้ามานะครับเพิ่ง ได้พบเจอมานะครับถ้าเป็นสายพันธุ์ของไทยแท้ๆนี่ที่ในสมัยก่อนนะครับขึ้นชื่อว่ามหาเสน่ห์นี่ก็นี่นะฮะลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ ต้องบอกว่านะครับตำนานนี่ไม่เคยบอกเรานะครับว่านะครับเป็น สายพันธุ์ไหนกันแน่นะครับที่นิยมใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับนอกจากจะเป็นผู้ รู้นะครับผู้อยู่กับครูบาอาจารย์นะครับที่นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับเขา ถึงจะรู้นะครับ แต่คนไม่รู้นะครับก็ก็ย่อมไม่รู้จริงๆนะครับว่าเขาใช้สายพันธุ์ไหนกันแน่นะครับก็รู้แต่ว่าว่านดอกทองดอกทองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮะมันเป็นสายพันธุ์นี้นี่เองนะครับ ความพิเศษของสายพันธุ์นี้นะครับหัวมีกลิ่นคาวนะครับปน ออกหอมเย็นๆนิดๆนะครับแต่จะมีกลิ่นคาว นะครับดอกจะผุดตรงโคนต้นนะครับลำต้นนี่ไหมครับเนี่ยมีลักษณะเล็กเรียวนะครับตรงกับตำรา นะครับอย่างแน่นอนนะครับตำราเนี่ยนะปัจจุบันตำรานะครับ ค่อนข้างที่จะ ผิดเพี้ยนนะครับถูกดัดแปลง นะครับถ้าเป็นตำราเก่าตำราใบลานสมัยครูบาอาจารย์ที่ท่านเคย เคย เปิดให้ดูนะครับลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับสายพันธุ์ว่านดอกทองนะครับ นะที่ใช้แล้วเห็นผลมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ นะครับต้นจะไม่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสมัยก่อนเลยไม่มีใครรู้นะครับว่าสายพันธุ์ว่านดอกทองจริงๆเนี่ยที่นำมาใช้ทำเครื่องรางของขลังหรือนำดอกมันมาสูดดมกลิ่นและนะครับเต็มไปด้วยนะครับ ราคะนะครับความ นะครับหิวกระหายทางเพศนะฮะสมัยก่อนก็จะเป็นสายพันธุ์ตัวนี้แหละครับอ่าตัวนี้ผมเลี้ยงทำมวลสาร ก็จะเห็นได้ว่าก็มีนี่ ก็ ตัวเต็มวัยของเขาก็จะประมาณนี้แหละครับนี่นะครับก็ประมาณนี้เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยง ค่อนข้างนะครับง่ายนะครับและก็นะครับใครบูชาไปปลูกไปเลี้ยงแล้วก็ต่างก็ประสบความสำเร็จนะครับสายพันธุ์นี้ผมยังไม่เคยเปิดเผยนะครับนอกจากจะมาเยี่ยมชมที่สวนนะครับแล้วก็มาแบ่งบูชาไปเท่านั้นนะครับอ่าตั้งแต่ผมทำคลิปมาทำ YouTube มานะครับผมก็ไม่เคยเปิดเผยนะครับเพราะกลัว กลัวจะนะครับอ่า เป็นประเด็นกันอีกนะครับอ่าเพราะนะครับ ครูบาอาจารย์ผมนะครับใช้สายพันธุ์นี้นะครับ ทำมวลสารนะครับตั้งต้นจริงๆนะครับถ้าบอกว่ามวลสารทางมหาเสน่ห์ขึ้นชื่อทางมหาเสน่ห์นะครับเอาแบบคนรักคนหลงหัวปักหัวปั๊มนี่นะฮะเป็นสายพันธุ์นี้เลยนะครับนะฮะ นี่นะฮะ สายพันธุ์ว่านดอกทองไทย นะครับ ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือต้นเล็กนะครับ เล็กน่ารักนะครับนะเลี้ยงง่ายนะครับ ใบก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะใบสวยนะครับนี่นะฮะ ใบป้อมๆเรียวๆนะครับ นะฮะ ดูลักษณะเผินๆนี่เหมือนมหาอุดมนะครับนะฮะนะ เส้นกลางใบแดงทะลุมายันนี่เลยนะครับเนี่ย นะฮะ นี่คือสายพันธุ์ว่านดอกทองที่หายากนะครับนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่แบบทรงสวยๆหน่อยนะครับเนี่ย ใบมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือสายพันธุ์ว่านดอกทองแท้ๆเลยนะครับของไทยเรานี่เองนะครับ อ่านะฮะ นี่นะครับ ใครเห็นใครก็ต้องชอบนะครับเพราะมันเป็นสายพันธุ์ว่านดอกทอง ชนิดนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่นิยมใช้ดอกกันนะครับและก็ใช้หัวของเขาเนี่ยมาบดทำเป็นมวลสาร นะครับที่ไม่เคยมีใครเปิดเผยที่ใดมาก่อนนะครับ นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าสายพันธุ์นี้สวยมากนะครับ ปลูกเลี้ยงใส่กระถางนะครับไว้ในห้องอะไรอะไรก็ได้นะครับที่มีแสงเพียงพอ นะครับนะ เส้นกลางใบเขาจะออกช้ำๆอย่างนี้นะคล้ายสาริกานะครับ นะฮะ สวยมากนะครับ ถึงใต้ใบจะไม่แดงเหมือนอ่า ตระกูลปัดตลอดนะครับแต่ลักษณะทรงใบของเขาเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่า นะครับสู้สายพันธุ์อื่น ได้อย่างแน่นอนนะครับสวยมากนะครับอ่านะครับ สายพันธุ์นี้นะครับนี่นะฮะนี่ก็คือนะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกี่ยวกับว่านดอกทองที่หลายคนก็ยังเป็นปมคาใจอยู่นะครับว่าสมัยก่อนนั้นเขาเล่นกันชนิดไหนกันแน่นะครับเหล่าบรรดาเซียนว่านครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะครับ นะฮะเขามักจะเป็นความลับกันทั้งหมดเลยนะครับเรื่องแบบนี้นะครับ มักจะปิดบังกันเป็นความลับทั้งหมดนะครับผม อ่าอันนี้ผมก็นะครับ ได้นะครับเอามาเป็นความรู้เป็นวิทยาทาน นะครับอ่า ก็จะมีนะครับหลายคนที่เห็นต่างนะครับอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ละคนนะครับแต่ละสำนักนะครับก็ต่างนะครับร่ำเรียนมานะครับ ไม่เหมือนกันนะครับอ่านะฮะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็มีประเด็นดามงดราม่ากันอีกนะครับนะฮะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับใครอยากจะพิสูจน์นะครับพร้อมอยากจะพิสูจน์นะครับ จริงๆนะครับมันมีเสน่ห์จริงๆนะครับนะฮะ อ่ามันมีเสน่ห์มนต์ขลังคุณดูลายใบแล้วก็เส้นกลางใบของเขานะครับแดงทะลุหลังนะครับเป็นสายพันธุ์ดอกทอง ไทยของแท้ๆนะครับที่ นะครับ ต้นไม่โตนะครับต้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมไม่อาจจะบอกได้ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ แต่เราครูบาอาจารย์บอกแค่บอกว่านะครับ เป็นสายพันธุ์ว่านดอกทองที่เขานิยมเล่นกันในสมัยก่อน นะครับ เท่านั้นเองนะครับผมรู้มาเท่านั้นเองนะครับผมก็นะครับ ศึกษาแล้วก็ทำการขยายพันธุ์ไว้แค่นั้นเองนะครับ นะฮะ อันนี้ผมก็รู้มาแค่นี้จริงๆนะครับข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ แต่ผมรู้มาแค่นี้จริงๆนะครับอ่าท่านบอกมาแค่นี้จริงๆนะครับนะฮะ อ่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับกับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ